เรียนท่านผู้โดยสาร ขณะนี้เราได้นำท่านมาสู่ท่าอากาศยาน เค เค เอส เอส แล้ว กรุณานั่งรัดเข็มขัดอยู่กับที่ พร้อมปรับเก้าอี้ให้อยู่ในระดับตรง หยิบกล้องมือถือของทุกท่าน เพื่อถ่ายภาพและวิดีโอ ที่ท่านประทับใจจนกว่าโชว์จะจบลง ในนามสายการบิน เค เค เอส เอส Airlines ขอขอบคุณครับ
He miss me all the time. He love me as away. He give me Gucci bag and he give me big money. I can feel because of you. I don't care people talking to me. You are my little love. My sugar daddy.